ครับตอนนี้เป็น scv Valve ตัวเดิมเขานะเป็นตูดสั้นนะ เราก็จะใช้ scv Valve ตัวยาวนะ ตูดยาวแล้วก็มีหัวอะแดปเตอร์ ต่อนะครับ นี่เป็นของแท้นะ ก็ ตัวยาว มันก็จะทนกว่านะตัวสั้นมันไม่ค่อยทนนะ อาการที่วิ่งดับ หรือว่า เบาดับเป็นที่ scv Valve นะครับ แล้วก็หัวฉีดมัน ติดลบนะฮะติดลบเกิน2แสดงว่าหัวฉีดมันตันนะครับเราก็ได้ทำการ เปลี่ยนปลายหัวฉีดไปแล้วนะครับ ตัวนี้ตูดยาวเวลาเราใส่เข้าไปนะ เราต้องทำการ supply ปั๊มใหม่ทุกครั้งนะครับ
One, two, three, come on!
มาอีกคันแล้วครับสำหรับ Vigo คันนี้เครื่อง 2KD นะ มาด้วยอาการ บางครั้งดับ บางครั้งเร่งไม่ขึ้นนะฮะ หรือว่าเบาดับด้วยนะเป็นบางครั้งนะลูกค้าบอกว่าไฟรูปเครื่องยนต์ไม่โชว์นะครับ เลยนำมาตรวจเช็คนะ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องสแกนนะดูค่าสดก่อนนะก่อนทำการซ่อมนะครับ จัดจบงบไม่บานปลายครับที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับมาดู Vigo กันนะคันนี้ลูกค้าบอกว่า เดินเบาบางครั้งดับนะบางครั้งออกตัวก็ดับนะฮะ นิ่งๆไปบางทีก็ดับนะสตาร์ทใหม่ก็ใช้ได้นะ ก่อนซ่อมเราก็จะจับค่าสดก่อนนะว่าเป็นที่อะไรแล้วก็ทำการซ่อมแซม คันนี้ตอนนี้สตาร์ทอยู่เดินเบาก็นิ่งนะฮะ เดินเบานิ่ง เบานิ่ง เวลาเร่งมีเสียงเขกดังแก้ๆนะครับ ต่อไปเราก็จะไปดูค่าสดกันนะครับ ค่าสด ที่มีปัญหาส่วนมากก็จะเป็นหัวฉีดนะพวกโตโยต้านะ เราก็จะเข้าไปดู หัวฉีดนะครับ ดึงค่าหัวฉีดมาดูก่อนเลย อ่านค่าสดนะ มาทำการซ่อมนะครับ ดูสิ ดูสิ โอ้ นี่ฮะชัดเจนนะครับ สูบที่สองนี่ สูบหนึ่ง เกินสองนะ นี่ดับไปแล้วนะครับ เครื่องยนต์ดับเองเลยนะครับ นี่เราเร่งๆอยู่เครื่องยนต์ดับลงไปเองเลยนะฮะ หัวฉีดมีปัญหานะคันนี้ แล้วก็ scv Valve นะครับเราจะทำการเปลี่ยน scv Valve แล้วก็ซ่อมหัวฉีดนะครับสำหรับ Toyota Vigo คันนี้นะฮะ ก่อนยกฝาวาล์วออกนะก็ต้องงัดเอา ซีลรางหัวฉีดออกมานะฮะ ไม่งั้น เดี๋ยวซีลรางหัวฉีดขาดนะครับ งัดเอาไว้หมดเลย4ตัวแล้วก็ ค่อยเปิดฝาครอบวาล์วออกนะครับ อันนี้เป็นงานซ่อม เปลี่ยนปลายหัวฉีดนะครับ นี่เป็นชุดอะไหล่ของมันนะฮะ ใน Toyota 2KD นะตรงนี้เป็น อะไหล่แท้ครับผม จัดจบงบไม่บานปลายนะครับ นี่เราลองเทสหัวฉีดดูนะครับ เห็นไหม ต่อไปเรา ก็จะเปลี่ยนปลายหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนปลายหัวฉีดแล้วก็ปลอกหัวฉีดนะฮะ
Sorry ass DJ.
Sorry ass DJ.
หลังจากที่เราเปลี่ยนปลายเสร็จไปแล้วนะฮะ ก็จะทำการเทสหัวฉีดนะครับแล้วก็จะประกอบกลับเข้าใน เครื่องยนต์นะครับ เก็บเปิดสวิตช์นะเดี๋ยวนะแป๊บนึง มันไหลกลับ เปลี่ยนป้ายมันไหลช้ากว่าเดิมเลย เนี่ยปกติมันวืบเลยแบบตอนเราเทสแรก อ่ะ นะอันนี้ใช้ได้ครับ ฉีดเป็นฝอยระวังเลย ครับ
ปากแก้วฟังไว้หน่อย
ไหลลงช้า เดิมมัน หลังจากเปลี่ยนเข็มเลยรู้สึกว่ามัน ไหลกลับช้า ก็ไหลกลับเร็วรั่ว ครับ เข้มกด หัวที่3ฮะ ฉีดดีนะครับ โอเค รอตอนเปิด รอตอนเปิดหัวฉีดนะ ครับกดเลย เนี่ย ผมฉีดครับ ฉีดดีครับผม ปิดเครื่อง ปิดไฟ ต่อไปเราก็เอาไปประกอบเลยครับผม จัดจบงบไม่บานปลาย สำหรับแหวน เซาเบ้า ตรงไหลกับหัวฉีดนี่เวลารื้อต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ เปลี่ยนใหม่ทุกครั้งนะแหวนหัวฉีดก็เหมือนกันครับเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งนะครับ ต่อไปเราก็ประกบฝาวาล์วลงไปนะครับหลังจากใส่หัวฉีดเสร็จหมดแล้วนะฮะ ประกบฝาวาล์วลงไป แล้วก็ใส่น็อตยึดฝาวาล์วรอบฝาวาล์วให้ครบ นะครับ ครับตอนนี้เป็น scv Valve ตัวเดิมเขานะเป็นตูดสั้นนะ เราก็จะใช้ scv Valve ตัวยาวนะ ตูดยาวแล้วก็มีหัวอะแดปเตอร์ ต่อนะครับ นี่เป็นของแท้นะ ก็ ตัวยาว มันก็จะทนกว่านะตัวสั้นมันไม่ค่อยทนนะ อาการที่วิ่งดับ หรือว่า เบาดับเป็นที่ scv Valve นะครับ แล้วก็หัวฉีดมัน ติดลบนะฮะติดลบเกิน2แสดงว่าหัวฉีดมันตันนะครับเราก็ได้ทำการ เปลี่ยนปลายหัวฉีดไปแล้วนะครับ ตัวนี้ตูดยาวเวลาเราใส่เข้าไปนะ เราต้องทำการ supply ปั๊มใหม่ทุกครั้งนะครับ อันนี้เรา ประกอบเสร็จแล้วนะครับน้ำมันเครื่องน้ำเช็คครบหมดแล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็จะทำการสตาร์ทครับ สตาร์ทนะครับผม สตาร์ทเลยเดี๋ยวแยกด้วย เอา เข้มสตาร์ทเข้ม โอ้ รับไหม นิ่งแล้วครับผม เมื่อกี้สตาร์ทไม่ติดนะฮะคือน้ำมันยังมาไม่ครบนะครับตอนนี้เข้าเต็มระบบแล้วนะครับ เสียงเขกเงียบลงไปแล้วครับไม่มีเสียงเขกนะครับ เครื่องเดินนิ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดู ค่าสดหัวฉีดกันจากเมื่อวานติด-2นะตอนนี้จะเหลือเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้รอบ นิ่งเลยนะ เสียงเครื่องเขกไม่มีแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ จะดูค่าสดเนาะไปดูค่าสดกัน ไปดูค่าสดกัน เครื่องก็จะช้านิดนึงนะครับ ก็ยังสแกนหาอยู่นะครับ ไปดูค่าสดกัน มาแล้ว ค่าหัวฉีดนะครับ ฉีด หัวฉีด พอแล้วครับดู แค่นี้พอ เพราะว่ารถไม่มีปัญหาอะไรแล้วเราจะดูค่าสด อันนี้ หลังจากที่เปลี่ยน ปลายหัวฉีดนะครับ ชุบ หัวฉีดนี่ไม่เกิน2ถือว่าโอเคนะครับผม ถือว่าดี สูบ2กับสูบที่4นี่ถือว่าดีมากนะครับ ค่าชดเชยโอเคนะครับ ครับสำหรับท่านใดที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามนะทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะที่เรานำมาเสนอนะครับ วันนี้กับงานซ่อม เปลี่ยนป้ายหัวฉีดนะ ของ Vigo 2KD ครับ จัดจบงบไม่บานปลายครับที่อู่แง้เจริญการช่างครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
One, two, three, come on!
Come on, come on.